เอ้าว้าว พอดีพอเสียเมมโมรี่ มีมาทุกคนนะอยู่นี่
อ่ามีแล้วสามเนาะเบอร์แปดกำลังเข้าไปเนาะ
กูลงไปให้กูเลยเอาว่างๆได้ บอสนะก็ยากนะ
เออแล้วกำลังคุมเก็บกันอยู่ เบอร์เข้าไปยังไง ว่าจะไหนเข้าไปเลย
เอเล่ เอ่อสบายดีเนาะสบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่เดินปกครองเมืองบริคันเนาะตอนนี้เราสิมาแข่งขันเตะบาเนาะทีมห้วยคูนเนาะตอนนี้ก็
นี่นะ
นี่เนาะตอนนี้ก็สิฮอดคิวต่อไปเนาะทีมเรา เรากำลังกาเกียมใส่ถุงตรงถุงตีนเนาะตอนนี้
ได้ดมซื่อๆรอเก่งอย่างเลยแม่
นะ เอฟ เอ็น พิซซ่าเนาะให้การสนับสนุนเนาะพิซซ่าหนึ่งถาด ผู้ใดสนใจคงเขตปากซันบริคันเนาะ ก็ติดต่อได้เนาะที่เบอร์ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด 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 หนึ่งเนาะโดยมีท่านจันโทนเนาะเพิ่นเป็นผู้อ่าเป็นแอดมินอยู่ฮะเนาะ
ไรเดอร์ไรเดอร์
อ่าแอดมินทางไรเดอร์ทางผู้ผลิตเลยเนาะสำหรับพิซซ่าใครสนใจเคสให้คูณก็ติดต่อมาได้เนาะ อันนี้ก็กำลังรอท่าคู่นี้เบิดแล้วเราก็จะลงเตเนาะ
มักตัวนี้พี่ไหน
เอาได้เด้ อันได้แล้วเสื้อนะ เบอร์แปดเหรอ เอาคือเอาสองตัวคุณให้เขายืมนุ่งกันตี้มันเนี่ย
มี เอฟ ซี นำเด้
อ่าแต่ว่าให้เขายืมนุ่งกันตี้
เอฟ ซี บ่ได้บ่ได้
เออ เอฟ เอ็น พิซซ่า ได้ได้ได้
ไปไปโอเค
เอาคู่เบิดคู่นี้ก็ห้อยคู่ลงแล้วไปเนาะ
อ๋อโคตรอ่ะ โคตรอ่ะตรงนั้นโคตรมาก
โค้ชชิบหาย เป็นเป็นโค้ชเนาะไม่ได้อย่างเนาะ
อันอนุกรรมการเลยพบกับบังเสื้อกับสองทีมได้เป็นอะไรมันสีแข่งขันกันไปได้หรือเปล่า
ตอนนี้ก็สิลงไปถ่ายรูปให้ทีมศึกษา
เนาะ
ศึกษาหน้ากุลเนาะ
สีบ่แม่นว่าค่ายนะมันสีขาวคือกันเลย
แก้ทีมหนึ่งแล้ว
เออเนาะ ฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ใน
แค่แดงก็แดงน้อยโพดแดงหลายๆกันยังไข่เด้
เดินเนาะ
เออตั้งมือตั้งแต่กักเลี้ยงกันแหละเนาะ เออคณะกรรมการกรรมการเนาะ
เออ เอาไม่ไม่โดดขึ้นก็แม่ ว้ายบ่ทัน เอาแล้วเนาะสีเสื้อผสมสีเสื้อขาวคือกันเนาะตอนนี้ก็มีทีมหนึ่งแก้เสื้อเนาะ อันนี้คือการแข่งขันเนาะ เดินสายเตะบานนั่นสิละ เสื้อต่ำกันก็ต้องแก้เนาะ
อันอันนี้เป็นเสื้อวันเกิดบ่หรือว่าเสื้อยี่ห้อใดเสื้อโฆษณาประคองเด้อ ประคอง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 ไป
โอ้ดา
ทำอย่างแห้ง เออเข้าซอง
บ่แล่นเลยคนในบ้าน
อ่าเข้าซองปล่อยไปเบอร์สิบเท่าไหร่ค่อยๆเบอร์สิบเบอร์สิบล็อกขาดปุ๊บเออขาดไปแล้วเบอร์สิบเบอร์สิบเก้าไปแล้วเบอร์กันมาซับโอ้ เบอร์สิบเก้าสองคนเขาบ่ทัน
สุจะป้ากันได้สุลังนะ
เล่เขารอดมาขายืนนิ่งอยู่ เขารอดมาขาเรายืนนิ่งเอาแท้ว่า
โอ้แม่งก่อนละล่ะ
ให้เลยให้เลย
ยิงได้ยิงแล้วนายเลย
ค่อย
นี่นี่นี่กลางนี่ นี่งามไปดิ
เบอร์เก้าเนาะเบอร์เก้าได้บานปล่อยไปเบอร์สิบเจ็ดเบอร์เจ็ดเปิดจะมาเห็นเบอร์สิบแปดไปแล้วเปิดมาว่าจะไหนโอ้ยขามคานอีก เบอร์สิบแปดได้บานเบอร์หกไปแล้วเบอร์หกเอากระซักแล้วเลิกขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน
งามเลยไปแม่ ไปเลย
ว่าสิ่งระเบิดว่า มีมาสิ่งแล้วเลย
เอาเบอร์เก้าให้ให้ไปให้ไปลุยเบอร์สิบสกัดผิดทาง
ระวังแผ่น
เข้ามือผู้รักษาประตู
เล่ เล่ป้าเล่
เก้า ล็อกเอาขึ้นมาให้เบอร์สิบคือเก่า เบอร์สิบขึ้นไป เบอร์สิบแปดเข้าไปแล้วนะเบอร์เข้าไปได้ก่อนแล้วเนาะ กระซากลากเลือกกันมา ไม่มาแล้วมีไปแล้ว โอ้ยเบอร์สิบขึ้นมาเบอร์สิบห้าให้อีก ทางบ้านของคุณเขาจะนำ ซับ
มันไว
มาแล้วเอามาแล้ว
กันเลย แลกกันเลย
เบียดเอาเบียดเอาเก่าก่อน
เข้ามาผู้เดียว โอ้ย
เฮ้ยเล็กอย่าแตกเลยแม่
ก็ถือว่าบาทยัง
บ่ให้ออกบ่ให้ออก
ตั้งวีดนะบาทมาตั้งนะ
มือกองเมาค้างฟัง
เชิญเรามันตี
อ่ะวิดีโอ
เออกูลงไปท้ายกูเลย
ก็ว่าเข้าไปใน
มีมาทุกคนนะอยู่นี่
มีแล้วสาม
กูลงไปท้ายกูเลยเอาว่างๆเลยบทชนะก็ยากนะโอ้โหพอ
เออบางกำลังคุมเก็บกันอยู่ เบอร์เข้าไปยังไง ว่าจะได้เข้าไปเลย
ไอ้เล่
เออบินแล้วแต่บ่ถึง
ปลายมือมันก็หัก งามลายโทน
เบอร์สิบ เปิดเข้าไป
เห็นเลยเลย
ซับอย่าง
โอ้ย
โอ้เบอร์เจ็ดเออซัดอย่างแหง
บักพิมพ์บ่ให้เนาะ
เบอร์สิบล็อกเบอร์แปดได้บามาให้เบอร์สิบเจ็ดสิบสี่ สิบสี่จะได้เซ็นเบอร์เข้ามาโบวิดเบอร์เก้าเบอร์เก้า เออหักไว้ บาทปุ๊บกิ๊บปุ๊บกิ๊บ เออ
เล่
เอ่อทางบ้านของคุณเราจะเป็นผู้ยนบาทนะ
มันคือบ่แท้มคิมนะเล่
อายุในเบอร์สิบเอ็ดสิบเอ็ดได้บาน <laughs> เออยังได้ยังได้อยู่เบอร์สิบเก้าเออเอาไปบอลกว้างเอาให้เบอร์สิบเบอร์สิบ เออเบอร์เจ็ดมาแล้วเบอร์เจ็ดมาแล้วปีกขวา
เล่เล่เล่พุ่นเล่
เออ
เกอลงช่วยเกอ
เบอร์สิบเก้านี่ตัวใหญ่เอาให้เบอร์สิบเบอร์สิบเออไปบ่ได้เนาะลัดสองก็ขึ้นมาหาเบอร์สิบเก้าสิบเก้าให้เบอร์สิบเอ็ดวางเบอร์สิบเอ็ดวาง
คอยเกอคอย
อ่า <laughs> โอ้ยเอาไปเอามาเบิกเอาออกเองเนาะ
ไปเลยคิมไปเลย
เออ เปิดยางแห้งเบอร์สิบเฮา เออฮักเอว
งามแล้วงามแล้วงามแล้ว
เปิดผู้สาประตูครับเอาเลย
บ่แม่นน้องเคยบักโทนว่ะ
ผู้ใด
บักคนเบอร์สิบบ่แม่นเนาะ
นุ่ยทีมแข่งบริคำใส่หรอก
เนาะบ่แม่นน้องเคยเนาะ
เอาเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
ลงในเกอร์ลงนี้
เบอร์สิบเก้าไปแล้วให้ค่อยๆสับเลยสับเลยโอ้ ถึงบล็อก <laughs> เบอร์หกได้บาทเปิดยางแหงเอ่อให้จันทนจันทนเบอร์สิบเอ็ด เออถึงสกัดออกมาเบอร์เก้าแล้วเลยเนาะ เออโอ้
ออกเอง
เออเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเบอร์สิบเก้าเออแหงจากวัดนิดนึงละเนาะเออ เบอร์สิบเก้าเปลี่ยนตัวออกเลย เนาะ
เด้
เออจะทนเนาะเบอร์สิบเอ็ดยิงเมื่อกี้นี่
บักโทนโอ้ยเนาะ
ใหญ่ใหญ่
ซับยางแหง
โอ
ตุ้ม้ กรรมการกลางเนาะปามาวิดยาวพักผ่อนเมื่อตั้งที่หนึ่งเนาะ
ฮะ โอ้ขึ้นบ่ได้ก็คันนั้นนะ
โอ้บกูว่าลง
โอ้บ่แม่นเรื่องยากอันนั้นน่ะ
บักกูเปลี่ยนเหรอ บักฟันวะ บ่แม่น
บ่เป็นไอ้โทนนะ
คนละสามวันโอ้คนละสิบพันแม่นว่ะ
โอ้บักไทยเวียงลงมา
โอ้ตอน
หมึกแป๊บ
ps7 ได้เหรอไทย
เอาโอ้ยกูเจ้าบ่ได้
หากลงมันจะยน
เอาเบอร์เจ้าแล้วว่ะ
เอากูสั่งไปเจ็ดสิบเจ็ดกูบ่ได้ว่ะ
โอ้
ให้มันใส่ซื้อนะ
ฮะ
บักบงว่านี่
ให้มันใส่ซื้อนะ
บ่บ่บ่เก้าโมงเก้าโมง
บ่ได้ยินไอ้แค่จันจะว่าเด้อก็
เก้าโมงเก้าโมง ว่ามาช้าสามสิบนาทีสิบเก้าบ้านเลย เงินมาส่งคืนให้หา มื้อนี้
มันซุ่มไกลบ่ได้นะอยากได้ให้ไว้อยากได้มันสิมาเด้
มันจะไปย่างกัน
โป๊ะคันเจอกับบ้านกลุ่มเตะขาบักแป๊บนี่เด้
บ่ต้องบ่ต้องเป็นบ่เอาได้เจ้าเตะบานเก่ง นักซิ่งหนึ่งสองเนาะ
ชุดนี้ลงเยอะสุด
โอ้ยบ่ได้อัดเอามันซ้ำฮะ
เต้าเต้าเต้ามึงเบียนกูจับมึงก่อน โอ้บักห่านี่ก็ได้ไปเขายิงแด้มึงกะ
โอ้ค้างเลยไปเขาเด้อยิงเข้าประตูเองเร็วมือสิ ยิงเข้าประตูเอง
สวยคอนั้นนั่นแหละ เอาทีมแข่งเจอปอย
มึงกินหัวมึง บ่มื้อนี้กิน
ต่อ
โตโตโต ปอบนแนมกองแจ็คบาท
นี่นะพี่นะพี่นะ
โอ้ย
อันนี้กูนะ
อยู่หันแล้วครับกูนั่นน่ะ เว้นไว้เซ็ตที่โทษกูนะ บ้านเขาแล้วก็ก็ยังว่าบ่เข้า
อัดนี่นะเอามาที่ ที่มูนำ
โอ้ระเบียงกูล้มแหละ
เอามาเนี่ย โอ้ยคนอยู่ข้างหลังต้องโง่แหละ
เออเหมือนเสื้อกูว่ามันเสื้อเอาเสื้อกู
อืม
จันเงินกู
หนักแล้วหนักแล้วตัวเองคนออกอยู่พันซอกอยู่พุ่น คนอยู่ข้างหลังต้องเห็น เรื่องคนอยู่ข้างหลัง
โอ้ยหนุ่ยบุญยิง
เกินไปจะไม่ค่อยนะ
เห็นใจเห็นมาก็ได้
กินก็ต้องกินในคาดเลยเนาะไม่ยากบักโต อย่าล้มบานอย่าล้มบาน
โอ้ตายบักกูก็เสียแล้วโตห้าหน่วยหนึ่งห้า
ตายมาตีขึ้นมาตีขึ้นมา
ตายฮะเกมมันจบเอาแท้วะ
เสียแล้วมึงฮะ
ไม่ลูกผู้ชายบอกกันเนาะ เสียเสีย
กูเสียก่อน
ลงกับโมอันให้คุณ
โอ้ ย
ตัวสีดำมันน่ะ ลงแจ็คเตะลูกโทษ ห้าสิบพัน
มันลูกเป็นเข้ามาเซฟได้เซฟว่า
ไอ้ยืมือไปโดนเสื้อเลยแจ็คฟาดข้ามกัน วิฟาดแจ็คฟาดเลยเอายืน
อยู่ลางกัน
บุจบก็ไม่ได้ พวกไทยเมืองเขาเยอะอยู่เนาะเขาเจ็บมาเยอะ
บ่ได้กินแกง
นี่ยังอยู่
เอาความลงเลยแต่
เขาเลยกันเครื่องกลบ่แท้
โอ้ทีมแข่งเกมนี้นี่เนาะ
เครื่องกลแล้วเข้าเลย
ทีมแข่งอ่ะ
อืม เสียแล้ว เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐเนาะตอนนี้ก็ชนะไปเนาะ ชนะพรทับไปหกประตูต่อหนึ่งเนาะอ่า ตอนนี้ก็นั่งเบิ่งกันคู่แข่งเนาะเดี๋ยวจะมาต่อมื้ออื่น
เกือบได้ลูกนึงเนาะวงเนาะ
เออเปลี่ยนเอา
เนาะทีมคู่แข่งเนาะ เดี๋ยวมาต่อมื้ออื่นเนาะแล้วสรุปให้เบิ่งเนาะว่าตกรอบหรือว่าได้เข้ารอบต่อไปเนาะรอบแปดทีมสุดท้าย
ความเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเสนอทางคณะกรรมการเด้อนะ อ่า
เขาโกนนะ
อ่าทางบ้านคนนะส่งมาให้เบอร์สี่เบอร์สี่ทั้งปีกขวาโยนเข้าไป เออเบอร์เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดปั๊บได้บาทเห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่ตายบอกพันเลย
แล้วก็แล้วก็
ลงมาแม่ลงมาแม่
ขวา
ลงเกอลงเกอ
โยนเข้าไปทางแหง
บ้านอะไร บ้านตั้มกันเอง
ไปไปไป
บาทเข้ามือพวกสับประตู
ยาวยาว
เออจางแหง
งามเลย เออ
เบอร์เจ็ดโยนบานให้เบอร์เจ็ดได้บาน
เล่เอ้ยตบเลย
โยน โยนบานมาจากแหง เบอร์เสาสี่ได้บานโยนเจ็ดฟ้าเสาสี่ได้บาน เออถึง
บ้านเฮาบ้านเฮา
เป็นบานออกหลังบานตั้งเตะจากหน้าประตู ของบ้านคุณ
ยิงยากเด้อเบืองนี่นะ
เออฟังกรรมการเด้อเนาะทางบ้านคุณเฮานี่ผู้สนับสนุน จันทนเนาะ เอ็ม เอส เอ็น Pizza เออ
ตบมือ
เบอร์สิบสามคนจงไว้ให้เจ้าอยู่มันลืมมามามือนี่นะมาการมืออื่นอยากจะมาให้มันว่าจะดี ฝากมากันได้เด้อ
โอเคโอเค
เนาะ เอ็ม เอส Pizza เนาะเนาะคือว่า ต้องการกระซังเด้อเนาะ แต่ว่าเรื่องหมายโทรศัพท์
งามหลาย นุยนุยไอ้
ทางจันทน
งามไปไปพัน ดิ งามมาดิ
สละ
งามเลย
ที่กับบ้านนะ
ไอ้เตะให้ไอ้ ออกตัง
ออกออกจากไปเนาะ
มามา
โคไว้โคดีไร
เรียกมาได้ก่อนนะ
ออกมาแม่โคโอ้ย ลุดมาเด้บาทนะ
เฮ้ยกลางนะโค
ลุดนะเด่นบ่บาทให้ง่ายไหม
บีบใส่บีบใส่
นี่ ไว้ได้นะ ปันปันเลยปัน เออ เออมือปันงามมือปันปันเลย เฮ็ดคือวานนี่เลย ปันเลยปันเลย งามหลาย เด้ โอ้ย งามเลยงามงาม
งามแล้วงามแล้วเลย
งามเร็ว นี่ ตบไป
ผมไม่ไปแล้ว
งาม งามดิ
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อวอร์มยังง่ายเลย
ให้ง่ายนะ
เดิน
ไกลกูตี
ใกล้ๆนะ
แชมป์เนาะโบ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 ไหวทีมเจ้า
โอ้ คันนี้ไม่พลาดทีมนี้ก้น
ง่ายไอ้ง่าย
กำลังหลาย
ไปแต่
ผ่านผ่านผ่าน ออกแล้วอาจารย์
ออกแล้ว
งามเล่ ไปไม่เล่ไปนี่
ไอ้นุ้ยดิ
ไปแม่ดิ สวยสวยสวยไอ้ให้ได้ ไอ้ตัดให้ได้ ดี
บ้าน
บ้านเฮานะ ง่ายง่าย
จิกไปจิกไปเลย
ไปแม่ไปเนี่ย
มาครับ
พันมาไปดิเอองาม
กลาง
เออเด้เด้ไปพี่หน้าไปตัดไป ให้แล้วแม่พันหาให้เออ งามโอ้
ไอโคบุอยู่กลางเลยไอโคบานนะ
ไอ้โคมันเออ เล่นบักพันให้แม่ไป เล่เป็นบักเล็กกันเด้อ
เล็กว่าง
งามเล็กให้เล็กเออ เล่แทงโอ้ย โอนบ้านะถอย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 ไอ้
ลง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 
พันหุบไปส่วนไอ้พัน ให้เลยฮะซาซาซา
เกินนิ่งก่อนเกินนิ่งก่อน เลยเอิ้นมากองเด้อ
อ่าเบอร์เจ็ดนะอ่าจะได้เปิดฟรีคิกเนาะอ่าในเนี้ยบางคนเข้าไปสู่หน้าประตูก็ถือว่าเข้าไปแล้วเบอร์เก้ามีเบอร์แปดเบอร์เจ็ดนะ อ่า อ่าเบอร์เจ็ด เบอร์เข้าไป เนาะถือเบอร์สิบเอ็ดมงไว้ เบอร์กำลัง เอาเก้าสิบเก้ากับเบอร์เก้ากำลังญาติกันอยู่ ออก
แตงแตงถอยรถแตงเบาแตงแตง แฮกไปเอากูนะ
เป็นบานออกอ่าจะเป็นบ้านคุณเนาะได้โยน เบอร์แปดห้วยคุณพักอึบอาบานลงสิโยนได้บ่ โยนโอ้ เนาะเออเสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยม เบอร์เก้า
เขาบุเป้าเลยลิ้นเลยเขาบุเป้าลิ้นเลย
เบอร์สามสี่วิกสามสี่ปล่อยมาสิบเอ็ดสิบเอ็ดได้บานโยนไปปีก เสียหลักนิดนึงเอามาตำเดียวเบอร์แปดกับเบอร์แปด เออ
เออ
โอ้
ไก่ผม
อันนั้นมาเลยซัดเลย
ซับ
โอ้ยแม่
บอล เออ ไปเลยไปเลย เก้าสิบเก้าเป็นคนไปกับเบอร์สามสี่ให้ให้
เออ งามแล้วโอ้
สาวเขามาตัดทัน เออ
ไอ้น้อยไอ้น้อย ไอ้แก้ว
การที่ว่าของใจ
อาจารย์อาจารย์
อ่าเฮกิ่งนะอ่าทางเอ่อทางกิ่งนะทางตลาดเข็มทางบ้านห้วยคูนนะเป็นเอาอุปถัมภ์น้ำดื่มซีกันนะน้ำดื่มกาเสือเบอร์หกไอ
ห้ามนี่
เอาให้
เออ เล็กออกบานไว้
สาม วางวางเบอร์เจ็ดวางเป
เออิ
ดขึ้นไปข้างหน้าทันบ่
เด้
เออผู้สาวคุณออกเนาะ
แกแจงามเก้อ
บาทนี้ เบอร์เก้าเนาะเนาะได้สองลูกแล้วเบอร์เจ็ดต้านไว้เนาะ
ไอ้ข้ามผู้เดียวเลยโอ้ยับขึ้นรถ มาไอ้ข้ามนาดานแล้วนะ
ออกมาทางคูณเก่า อ่าบอลาเมน
ดันเลยโอ้ดันเลย อะไรอะไรโอ้
ว่า
บ่ยานล้วนล้วนเล่นแล้วนะ
โอ้
เปิดกันมา
เล่มองไป
เจ็ดโมงกันไป สิบ
โอ้
ขึ้นกอกไปได้นะ